สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel นาดากะท้าวัดทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ชิงเบอร์หนึ่งรุ่นอะตอมเวท ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ นาดากะนักสู้มากฝีมือวัย ยี่สิบสี่ ปีจากญี่ปุ่นพร้อมรีแมตช์วัดฝีมือกับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์จอมบูวัยเดียวกันจากเมืองปากน้ำเพื่อเฟ้นหาเบอร์หนึ่งของกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ แม้จะสร้างสถิติไร้พ่ายยาวนานกว่า หก ปีแต่เป้าหมายของนาดากะยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นเบอร์หนึ่งบนเวทีระดับโลกและคู่ปรับเก่าอย่างทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์คือด่านสำคัญที่ขวางทางอยู่ซึ่งเขาหมายมั่นจะผ่านไปให้ได้ ทรงชัยน้อยแข็งแกร่งมากไม่ว่าผมจะเดินหน้าเส้นทางนี้ด้วยวิธีไหนเขาก็จะเป็นอุปสรรคที่ผมต้องผ่านให้ได้เพื่อไปถึงเข็มขัดแชมป์โลกวันและผมเองก็ตั้งตารอที่จะสู้กับเขาอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้เราคงเจอกันที่ญี่ปุ่นปลายปีนี้ ในอดีตนาดากะและทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์เคยประทับฝีมือกันมาแล้วหนึ่งครั้งภายใต้กติกามวยไทย ห้า ยกในศึก Road to One and Bum Ox Roboros สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนั้นนาดากะเป็นฝ่ายเสิร์ฟอาวุธหนักเรียกสามนับและสามารถเอาชนะ ที เค โอ ปิดเกมได้ในช่วงปลายยกที่สาม หลังจากไฟนั้นผ่านมา สอง ปี ปัจจุบันนาดากะครองสถิติไร้พ่าย สามสิบแปด ไฟท์และเพิ่งประเดิมชัยแรกในฐานะนักกีฬาวันได้สำเร็จโดยการเอาชนะคะแนนบรรลือโลกในศึกใหญ่วันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้านทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นอะตอมเวทในปัจจุบันจากผลงานคว้าชัยเก้าไฟต์รวดในวันโดยมีโอกาสสูงที่ทั้งคู่จะได้โคจรมาพบกันอีกครั้งเพื่อวัดฝีมือว่าใครคู่ควรที่จะถูกเรียกว่าเบอร์หนึ่งตัวจริงต้องรอลุ้นกันครับว่าเส้นทางของพวกเขาจะมาบรรจบกันเมื่อใดติดตามตอนต่อไป